พี่ดูใส่
เวทีครับทุกท่านขึ้นบนเวที ดูอินไซต์เลย อยู่ที่ละหนึ่งพันบาทนะครับเอาเลยครับ แต่ต้องเป็นไก่ย่างรอบแรก
ต้องเป็นไก่ย่างรอบแรกนะคะอ่าโอเคนะคะไก่ย่างรอบแรกนะคะ เนี่ยไม่ดูนะคะพี่ชูซานเดี๋ยวพี่ชูซานเป็นแม่อย่างเลยนะคะ
ดู
ค่ะ
ดูไก่ต้องขาตรงๆนะครับตึงขาตึงๆนะครับขาตึงๆดูไก่นะครับ
พี่ชูซานขอเชิญด้านหน้าก็ได้ค่ะ
ขาไก่เข้ามาครับขาไก่เข้ามา
ขาไก่ค่ะพี่ชูซานขาไก่
หุบเข้ามาครับหุบเข้ามาอ่า ปากไก่ดูปากไก่นะครับ ข้างล่างก็ต้องมีเต้น
สามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบอ้าวมันจะถูกไม่เสียบอ้าวเสียบตูดซ้าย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 เสียบตูดขวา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 ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
อ้าวเห็นทันไหมครับเห็นปีไก่ ขาไก่
โอเคค่ะ
พร้อมไหมครับหนึ่ง
ไก่ย่างถูกเผา มันจะถูกไม่เสียบเสียบตูดซ้าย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 เสียบตูดขวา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 
ไก่ไม่เก็บตูดเลยไก่สองตัวเนี่ย
พร้อมค่ะสามสี่ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันถูกไม่เสียบอ้าวมันถูกไม่เสียบอ้าวเสียบตูดซ้าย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 เสียบตูดขวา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 ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอเคค่ะ
ที่ลงเงินให้ดีอย่ามีส่วนเกินรวมเงินรวมเงินวันนี้รวมเงินให้ดีอย่ามีเศษเกินเด็กๆให้เป็นสองบาทเด็กๆให้เป็นสองบาทขอการค้าแต่ตลาดขอสามบาททุกคนครับรอบนี้ขอสามสิบห้าบาท ให้เด็กเป็นสองบาทคนอื่นต้องเป็นสามบาทนะครับรอบนี้ขอสามสิบ ครับขอสามสิบห้า
เด็กสองบาทผู้ใหญ่สามบาทค่ะ
รอบนี้ขอสามสิบห้าบาท
ต้องผู้ใหญ่สิบสาม
ได้สามสิบห้าบาทมีคนมีคนโดนให้ออก คนนะครับถึงได้สามสิบห้าบาท
ได้ทำได้แต่อย่าเอาไม้แย่ลงอย่าลงอย่าลงอย่าลงเมียงูบาดเดียวดูเพลินอะไรไม่เกิดเมียงู ลุกได้ทำได้ลุกได้ทำได้แต่อย่าเอาไม้แย่ลูก
ขึ้นมาก็นะนะ
ทำให้ดูแล้วนะคะ เดินในรู ลุกได้ทำได้ ลุกได้ทำได้แต่อย่าเอาไม้
แย่ลูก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 อ่าตบมือให้หน่อยครับ
ยกเว้นพี่สุธานอยู่ก่อนค่ะ พี่สุธานอยู่ก่อนค่ะ
เชิญมาล่างครับ เชิญเจ้ามือลงมาครับ ทำบุญทำทอง
ซ้ายคือขวา บอกขวาคือซ้าย
บอกไว้นะครับ บอกไว้นะครับ ไปเลยนะครับไปเลยนะครับ ไปเลยครับ
พอใส่ครบแล้วอย่าลืมเป่านะคะ
เสร็จแล้วขึ้นมาบนเวทีเลยครับเสร็จแล้วขึ้นมาบนเวทีนะครับ โอเคครับโอเคขอให้แรงครับอ่า นักมวยรุ่นแฮปปี้เวทหรือเปล่า ปรบมือให้กับหอสมุดกลางนิดนึงนะครับ
เป็นไงค่ะ มาดูน้องเพชรเป็นยังไงคะ
แต่ไม่ต้องมองกันเลยครับแต่ไม่ต้องมองกัน เอาเลยครับมองกัน
พี่ขอบคุณค่ะเข้าไปข้างในได้ค่ะเดี๋ยวพี่พี่ยันไว้ค่ะ ลงสักกระตุกสักกระตุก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 เนี้ยค่ะ โอเคค่ะ ทุกข่าวเลยนะทำไใช่ไหมคะคุณพี่ มันผู้ชาย
มันผู้ชาย
ขึ้นสะพานลงสะพานกระชากกระตุกกระชากกระตุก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 โอเคค่ะ ทุกคนคงเคยเล่นกันแล้วใช่ไหมคะ ก่อนนะคะทีมไหนมีสมาชิกน้อยทีมนั้นย่อมได้เปรียบนะคะ
คุณย่าครับรู้สึกว่า เราจะได้ทีมหนึ่งทีมแล้วนะครับ
โอ้โหทุกท่านเลยบอกว่าให้ออกทีมสีม่วงบอกว่าดิฉัน อันนี้อันนี้เป็นการ sample นะคะ sample ดูโอเคค่ะ ไปช่วยดูด้วยค่ะ ช่วยดูด้วยนะคะ ของที่กับใช้กับเวลาด้วยนะคะดูด้วยนะคะ
ทีมสีนาที ห้าสิบเก้าห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ด
ยี่สิบ สิบ เจ็ดโอเคค่ะ อ่าต่อไป ไปก็ได้เราไม่ว่ากันนะคะ แล้วแต่ค่ะทำยังไงก็ได้ ให้ยืนอยู่ได้นะคะ ให้อยู่ ดิฉันจะบอกค่ะพี่ๆคะดิฉันจะบอกว่าทีมเนี้ยยังไงก็ค่ะ ดูสมาชิกมีแค่หกมีแค่ห้าท่านเนี่ย แต่ไม่เกินความสามารถดิฉันค่ะ
คุณแม่ความสามารถอีกครึ่งหนึ่งครับทีม หนึ่งสองสามขยงครับขยงกันไว้
อ่าติ๊กตอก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 
เรา ขาไก่ ตูดกระโดดกระโดดเลยครับตูดกระโดดลงอ่า ลิ้นไก่ อ่า เอาตัวไหนได้ไม่สวยเนี่ยจะให้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับอ่าจะเป็นรอบไม่เดียง
ไม่เสียบตูดขวา ร้อนจริงๆเลยไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม่เสียบอ้าวมันจะถูกไม่เสียบอ้าวเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอเคค่ะ
แต่ย่าง มันจะไม่เดีย
ค่ะนั่งเป็นสีตามเดิมนะคะเดี๋ยวก็จะ อ่า เอ๊ะ สี่ อ่าโอเคค่ะสีเหลืองค่ะ โอเคค่ะ จะบอกว่าเพลงนี้ฉันก็เพิ่งเคยได้ยินนะคะ อ่ะโอเคนะคะพร้อมนะคะ ไปค่ะ
ใบซัดเช้าไปงานกิ่ง กิ่งก้านใบซัดเช้าไปงานกิ่งฝนตกลงแรงจริงๆฝนตกลงแรงจริงๆเช้าสะกิ่งก้านไป
ค่ะโอเคค่ะ ต่อไปทีมที่ลาซานญ่าพี่จอนอ่า
ตัวเปียกตัวเปียกออกมาจากไข่เจ้าหนอนตัวใหญ่ลูกไข่กันหนอกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบมา
อ๋อ ง่ายมากเลยค่ะ โอเคนะ
คีบหรือช้อน คีบค่ะพี่คีบ
อ่าอ่าอ่า
พี่ต่อได้เลยใช่ปะคะ
เริ่มใหม่แล้วค่ะพี่
โอ้ยแม่ก็เอานะ
อ้าวเราตัวอย่าง
หนึ่งสอง เดินไม่
มันยากไปไหมเนี่ย
หนึ่ง ไปอย่างนี้ สอง สาม
อย่างนี้อย่างนี้ต้องเอากลับมาโยนใหม่นะครับ
โอเค
นั่นแหละ น้ำฝนไม่รอด โอ้โห
รับอะไรอ่ะ แม่รับยังไงอ่ะ
ที่เขาปงเขาที่เขา
ผอมน่าจะได้เจ็บตัว ขาไปเกี่ยว
ได้ได้ครับผมทำลงให้ครับโดนนิดหน่อยครับ
แต่ห้ามโดนเส้นแค่นั้นแหละ
เอาเส้นลูกนั้นเหรอ เส้นสุดท้ายมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกแล้วเราจะไปต่อให้
ติดติดดีกว่าเอง
อาที่จะพูดด้วย
สโลแกนประจำกลุ่ม
มีเจ็ดสิบหกชิ้น
ค่ะพี่จะเสริมใช่ไหมคะ
มีเชือก
แถวนั่นแหละลูก เชือกไม่มีแต่เชือกอย่างนี้แล้วเดี๋ยวนะคะยืนเป็นวงกลมค่ะยืนเป็นวงกลมค่ะอุ้ยแม่หกลูกจ๋าเหยียบเชือกตัวเอง เดี๋ยวนะคะ
เราจะเดินชนไหมเนี่ย
มันเหมือนหลุดหลุดมันหลุดแล้วเนี่ยเธอจ๋า
อ้าวหลุดลำพันเองแน่นๆเลยค่ะพันตามใจฉันเลยค่ะ
แล้วมันจะชนไหมเนี่ย
ไม่ชนค่ะ
ทำอะไรต่อ
อ่าหมุนเป็นวงกลมค่ะ
ทำอะไรต่อ
หมุนเป็นวงกลมนะคะ